สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมอมาศครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับ สู่รายการ Smart Lifestyle นะครับ รายการที่นำเสนอในเรื่องราวแห่งการชะลอวัยนะครับทำยังไงให้เราแก่ช้านะครับทำให้ฮอร์โมนเราดีทำให้เราคงความหนุ่มความสาว ชะลอวัยแบบสุดๆนะครับ และยังมีเรื่องราวของการ make over design รูปหน้าของเรานะครับ ให้เราดูสวยดูหล่อแบบกระชากวัยกันเลยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของความหวาน
อืม
มันหวานเหลือเกินแต่ไอหวานมากๆเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหากับเซลล์อีก
อืม อืม เออ
เออแต่บางทีเราอยากจะลดความหวานบ้างไหมพี่หมอ
ใช่
เรามีวิธีไหนบ้าง
คืออย่างนี้อย่างที่เราเคยคุยมาประจำเลยเนี่ยนะครับว่า
อืม
น้ำตาลเนี่ยนะครับมีปัญหาต่อสุขภาพอย่างมากในศาสตร์ชะลอวัยไม่ใช่แค่มันมันทำให้อ้วนทำให้แบบว่าเอ่อเอ่อทำให้ไขมันสะสมอย่างเดียวนะแต่มันทำให้แก่
อะไรอ่ะ เออ นี่แหละประเด็นน่ากลัว
แล้วก็มันทำให้เซลล์เซลล์เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการเสื่อม
ครับ
นะแล้วก็ทำให้เกิดการเกิดมะเร็งได้ด้วยเห็นไหมว่าน้ำตาลนี่นะไม่ใช่แค่อ้วนอย่างเดียวนะมันมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อืม เยอะนะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องพยายามลดน้ำตาลลงในอาหารให้มากที่สุดนะครับนะแต่แน่นอนแหละนะครับของหวานก็เป็นอยู่คู่กับคนไทยนะนะ
อืม เออใช่
อ่ะไม่งั้นจะมีขนมหวานเหรอ
ขนมไทยอย่างนี้เนาะอร่อย
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับยังไงยังไงก็ตามหลายคนก็ยังหลีกเลี่ยงความหวานของน้ำตาลไม่ได้นะครับ
ใช่
ก็ต้องมาคุยกันถึงเรื่องเอ๊ะแล้วมีสารที่ทดแทนความหวานเกิดขึ้นไหมล่ะมีมีเกิดขึ้นเต็มเลยแล้วหลายคนก็อาจจะเคยใช้ด้วยแต่เราจะรู้ไหมล่ะครับว่าสารทดแทนความหวานเหล่านั้นเนี่ยนะครับนะตัวไหนที่ดีต่อร่างกายแล้วตัวไหนที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาเพราะอย่าลืมว่าสารทดแทนความหวานหลายตัวเป็นสารเคมีแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาต่อร่างกายได้นะครับนะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยแบบว่าอย่างเช่นกลัวอ้วนใช่ไหมส่วนใหญ่สาร
ครับ อืม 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 อืม
ทดแทนความหวานเนี่ยจะใช้ในเรื่องของลดน้ำหนัก
อืม
อ่าก็เลยจะไปใช้สารทดแทนความหวานอย่างนี้อย่างเช่นกินกาแฟอย่างนี้ ก็จะไม่เอาน้ำตาลละจะใช้น้ำตาลเทียม
อ๋อนึกว่าว่าเรา
ที่เป็นซองๆอ่าเพราะหลายคนก็จะรู้จักอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
น้ำตาลเทียมชนิดนี้เนี่ยเคยแนะนำนะยังยังแนะนำในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยให้กินน้ำตาลพวกนี้เหตุผลเพราะอะไรเพราะน้ำตาลพวกนี้เนี่ยให้ความหวานแต่มันหวานสู้มันหวานไม่เหมือนกันนะยังไงก็ไม่เหมือนกันแต่ไม่ทำให้เกิดการ
ครับ
ดูดซึมเป็นน้ำตาล กลูโคสในร่างกาย
อืม
ไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินไม่ก่อให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงนะนี่คือสิ่งที่เขาเลยเอามาใช้
ครับ อืม
นะแต่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยแต่ละตัวเป็นยังไงแล้วก็มีปัญหาอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น สารทดแทนความหวานอย่างเช่นแอสปาร์แตมสเปรนดานะสเปรนดานี่เมืองนอกขายเมืองไทยยังไม่มีขาย
อืม ครับ
น้ำผึ้งก็ใช้ได้นะครับแซคคาไร
อ๋อน้ำผึ้งอืม ไม่ค่อยรู้จัก
นะแซคคาไร หญ้าหวาน
เอาหญ้าหวานรู้จัก
ไซลิทอล
อืม
ซอร์บิทอลแมนนิทอลไซบิทอลหลายคนอาจจะเคยได้ยินในหมากฝรั่งใช่ไหมครับนะเอาล่ะวันนี้เรามารู้จักทีละตัวทีละตัวกันเลยนะครับแอสปาร์แตมเนี่ยนะครับแอสปาร์แตมเนี่ยเป็น
โอ้เยอะนะ ครับ อืม
เป็นสารเคมีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่จัดเป็นสารเคมี
อืม
ซะทีเดียวมันเป็นโปรตีนเป็นโพลีเปปไทด์ชนิดหนึ่งเป็นกรดอะมิโนสองตัวก็คือฟีนิลอะลานีนกับ aspartic acid นะให้รสชาติหวานเหมือนน้ำตาลเลยแต่ตัวมันเป็นโครงสร้างเป็นโปรตีนนะครับนะซึ่งไอ้เจ้าตัวแอสปาร์แตมเนี่ยห้ามใช้
อืม
ในคนไข้ที่แพ้กรดอะมิโนชนิดฟีนิลอะลานีนฟีนิลอะลานีนหรือ ฟีนิลคีโตนูเรียพวกนี้พอกินเข้าไปปุ๊บมันจะเกิด การถ่ายปัสสาวะออกมาเป็นเลือดเลยเป็นสีแดงๆเลยนะครับเพราะว่าแพ้เจ้าโปรตีนตัวนี้นะครับนะ
น่ากลัว โอ้
เจ้าแอสปาร์แตมเนี่ยถูกทำลายโดยความร้อนนะมีความหวานกว่าน้ำตาลถึงสองร้อยเท่า
ครับ อืม
นะส่วนใหญ่มักจะพบอยู่ในพวกน้ำอัดลมที่เป็น zero นั่นแหละนะก็จะใช้เป็นแอสปาร์แตมเป็นตัวหลักใช่นะครับนะแล้วพบว่าผลข้างเคียงของแอสปาร์แตมก็คือว่าทำให้เกิดอาการวิงเวียนการมองเห็นผิดปกติได้
อ๋อเหรอ จอประสาทตาเหรอ
การทรงตัวผิดปกตินะครับซึ่งด้วยเหตุผลนี้เนี่ยสายการบินบางประเทศนะ
โอ้
ไม่อนุญาตให้นักบินคนขับเนี่ย
เออไพลอต
ใช้แอสปาร์แตมเพราะถ้าใช้แอสปาร์แตมคุณต้องออกจากงานทันทีเลยเพราะว่าถ้าการทรงตัวของคุณผิดปกติเดี๋ยวขับเครื่องบินไปคุณไม่รู้ว่าเอ๊ะตก
อืม อืม โอ้ไม่ได้นะ ตกหลุมอากาศทีนี้
ตกลงมันเอียงหรือมันไม่เอียงอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะหูอื้อนะทำให้ตับอักเสบได้เอนไซม์ตับสูงขึ้นได้มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ชาตามปลายมือปลายเท้าได้นะครับนอกจากนี้แล้วผลข้างเคียงอื่นอาจจะทำให้ตับอ่อนอักเสบ
ใช่ อืม
ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงมีเลือดออกในตาได้สมาธิสั้นได้มีผื่นลมพิษแพ้ได้นะครับนะความจำไม่ค่อยดีปวดศีรษะหรือลมชักได้นะซึ่งอันนี้ก็ถึงแม้จะไม่ค่อยเกิดเยอะก็ตามแต่ถ้าเกิดก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่น่าน่าน่าพอใจเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นใช้ได้แต่ก็ระวัดระวังดีๆแล้วกันนะครับอย่าใช้เยอะอย่าใช้บ่อยนะครับนะซึ่งเจ้าแอสปาร์แตมนี้ก็จะมีอยู่ใน
อืม ครับ อืม อืม
น้ำตาลเทียมที่ใช้
ชนิดซองอ่ะ
ในในกาแฟในอะไรพวกนี้แหละนะครับนะนอกจากนี้แล้วนี่ครับในน้ำตาลเทียมพวกนี้เนี่ยบางทีไม่ใช่แอสปาร์แตมนะเราต้องอ่านตัว
อืม
ตัวองค์ประกอบนะ
อืม
บางทีเนี่ยเป็นสเปรนดา นะสเปรนดาเป็นน้ำตาลเลยนะครับ แต่ว่าโมเลกุลของน้ำตาลมันถูกแทนที่ด้วยคลอไรด์สามโมเลกุลทำให้เวลาดูดซึมเข้าไปปุ๊บร่างกายไม่คิดว่ามันเป็นน้ำตาลนะไม่เกิดแคลอรี่มันเผาผลาญร่างกายเอาไปเผาผลาญไม่ได้ไม่กระตุ้นอินซูลินเหมือนกันนะครับนะซึ่ง ไอ้เจ้าซูคราโลสเนี่ยนะครับนะเจ้าน้ำตาลซูคราโลสเนี่ยมัน ไม่ใช่น้ำตาลกลูโคสนะครับแล้วก็ไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแต่เราพบว่าไอ้คลอรีนที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยมันอาจจะไปแย่งกันจับกับไอโอดีน
อืม
ทำให้ไทรอยด์ต่ำได้ ดังนั้นพอไทรอยด์ต่ำอะไรตามมา
อื
ทำอะไรตามมาอ้วน
อ้วนง่าย
เออดังนั้นเรากินน้ำตาล
เปรี้ยเพลียเหนื่อย
ใช่ เรากินสารทดแทนความหวานน้ำตาลเพราะต้องการลดน้ำหนักนะแต่บางทีไอ้สารทดแทนความหวานน้ำตาลซูคราโลสเนี่ยมันอาจจะไปทำให้ไทรอยด์ต่ำพอไทรอยด์ต่ำปุ๊บการเผาผลาญไม่ดีก็อ้วนตามมาอีกดังนั้นไอ้อ้วนอันนี้ไม่ได้อ้วนจากน้ำตาลละกลายเป็นอ้วนจากฮอร์โมนมันต่ำลงเองนะครับนะซึ่งตัวนี้เนี่ยหวานกว่าแอสปาร์แตมนะซูคราโลสเนี่ยหวานกว่าน้ำตาลถึง
อืม อืม ครับ อืม
สองพัน เท่าหวานมากเลยนะครับนะก็จะมาอยู่ในรูปซองๆเหมือนกันเราอ่านดูแล้วกันว่าน้ำตาลเทียมชนิดนั้นจะเป็นแอสปาร์แตมหรือเป็นซูคราโลสนะครับนะตัวถัดมาเอาละถ้าไม่ใช่สารเคมีเมื่อกี้สองตัวเป็นสารเคมีนะตัวหนึ่งเป็นโปรตีนอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำตาลที่ถูกแทนที่ด้วยคลอไรด์นะครับนะทีนี้ถ้าเป็นแหล่งธรรมชาติก็คือน้ำผึ้ง
อืมอืม อืม ฮะ ครับ เหมือนจะดูดีนะ
เออน้ำผึ้งดีมีวิตามินมีเกลือแร่แต่น้ำผึ้งเมื่อดูดซึมเข้าไปแล้วถึงแม้จะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสจากธรรมชาติก็ตามแต่ตัวมันเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสได้
ครับ อ้าว
นะครับนะซึ่งมันก็จะมีค่าดัชนีที่สูงขึ้น กระตุ้น อินซูลินในร่างกายได้เช่นเดียวกัน
เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต่างจากน้ำน้ำตาลทรายเลยนะครับตัวมันให้ความหวานกว่าน้ำตาลทราย
อืม อืม
ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีค่าการกระตุ้นอินซูลินในเลือดเนี่ยสูงกว่าน้ำตาลทรายเล็กน้อยไม่ต่างกันเลยดังนั้นมีแคลอืรี่ด้วยนะมีผลด้วยดังนั้นในคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาลในเลือดหรือเรื่องของอินซูลินเรื่องเบาหวานก็ไม่ควรใช้น้ำผึ้งเช่นเดียวกันนะครับตัวถัดมาคือแซคคาไรด์
อ ม ครับ อืม
แซคคาไรด์เนี่ย หลายคนไทยโบราณก็รู้จักกันมานานแล้วนะมีการใช้กันมาเกือบร้อยปีนะครับในปัจจุบันเริ่มมีการสงสัยว่าเอ๊ะมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นสารก่อมะเร็งได้หรือเปล่า
อุ๊ย
นะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เริ่มเลิกใช้แล้วเพราะว่ามีทางเลือกอื่นมีมีแอสปาร์ตามมีซูคราโลสอะไรอย่างเงี้ยแทนแล้วก็ยังมีตัวธรรมชาติธรรมชาติที่
ครับ
ที่เริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนะซึ่งไอตัวแซคคาไรด์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสามของน้ำตาลเทียม
อืม
น้ำตาลเทียมจะมีแซคคาไรด์บางทีเป็นแซคคาไรด์บางทีเป็นซูคราโลสแล้วบางทีก็เป็นแอสปาร์แตมสามอย่างแล้วแต่เลือกเอาว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนะทีนี้
อืม
ตัวที่เป็นธรรมชาติตัวหนึ่งนอกจากน้ำผึ้งละ
อืม
ก็คือหญ้าหวานบ้านเราปลูกได้ด้วยนะเป็นหญ้าชนิดหนึ่งนะครับนะซึ่งใบของมันเนี่ยเอามาสกัดแล้วเอามาตากแห้งคล้ายใบชาทุกประการเลย
อืม
นะจะลักษณะสีเขียวๆแห้งๆเหมือนใบชาที่ยังไม่ได้ผ่านการบ่มอ่ะ
ครับ
หญ้าหวานตัวนี้นะครับเอามาต้มน้ำแล้วมันจะได้น้ำที่มีความเข้มข้นสูงมากพอชิมเข้าไปเนี่ยมันจะหวานมันไม่หวานเหมือนน้ำตาลทรายนะ
อืม อืม แต่มันไม่หวานแบบว่าหวานจับใจนะและไม่หวานเข้ม
มันหวานเหมือนน้ำฝนโบราณ
อืม
เออซึ่งมันสามารถเข้มข้นกว่าน้ำหวานกว่าน้ำเข้มข้นกว่าน้ำฝนนะแต่ไม่หวานเท่าน้ำตาลทราย
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ายังไม่เจอผลข้างเคียงเพราะมันเหมือนใบชาเลยเออไม่มีผลข้างเคียงเลยปลอดภัยไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ไม่กระตุ้นอินซูลินในเลือดด้วย
เลิศอืม อ่า นี่ที่สมาร์ทคลินิกมีนะเพราะแม่ไปต้มมา
เออ เออใช่นะครับนะ
อ่าอัญชันกับย่าหวาน
สมัยก่อนก็ยังหาซื้อยากนะเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะครับลองไป
ครับ
search หาดูในอินเทอร์เน็ตในอะไรต่อมีอะไรเขาจะขายเป็นแบบอบแห้งนะแล้วก็ส่งเป็นกิโลอุ้ยหนึ่งกิโลนี่นะเรียกว่า
อืม
เอามาใช้ได้นานถ้าเกิดใช้ในบ้านเฉยๆนะเป็นเดือนเลยนะนะครับเพราะว่าเราเอามาต้มเนี่ยมันเหมือนไม่ชาเลยต้มแบบต้มปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ข้น นะแล้วเราก็เอาน้ำที่ข้นนั้นเก็บไว้แล้วก็เอาอันนี้มาเป็นส่วนผสมในอาหารนะมาเป็นส่วนหนึ่งผสมในน้ำดื่มผสมในอาหารเนี่ยพวกนี้เนี่ยให้รสหวานที่แบบไม่หวานจัดไม่หวานแบบ เลี่ยนอะนะครับหวานแบบชุ่มคอกินแล้วอยากกินอีกอะไรอย่างนี้
กินแล้วสดชื่น
ไม่ทำให้อ้วนไม่เพิ่มแคลอรี่
อ่า
นะไม่ไม่มีผลข้างเคียงไม่ใช่สารเคมีไม่อันตราย
ครับ
นะครับนะแล้วก็หวานอย่างธรรมชาติด้วยดังนั้นใครที่มีญาติเป็นเอ่อเบาหวานหรืออะไรอาจจะใช้ตัวนี้ในการปรุงอาหารแทนได้นะครับซึ่งก็หลีกเลี่ยงจากสารเคมีได้ด้วยนะฮะตัวถัดมาก็คือไซริทอล
อืม ครับ อืม
ไซริทอลเนี่ยเราจะเห็นในหมากฝรั่งหมากฝรั่งที่แบบเคี้ยวแล้วฟันไม่ผุอ่าใช่ไหมสมัยก่อนเราแบบเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วฟันผุเพราะหมากฝรั่งมีน้ำตาลถูกไหมน้ำตาลก็เป็นอาหารในแบคทีเรียทำให้เกิดกรดทำให้ฟันมันผุทีนี้
ครับ
เขาพบว่าไซริทอลเนี่ยเป็น ความหวานจากเปลือกของต้นไม้เขาเรียกต้นเบิร์ชนะต้นเบิร์ชเอาเปลือกมันมานะครับแล้วเอามาสกัดเป็นความหวานจากธรรมชาติของของผักและผลไม้เลยนะครับนะซึ่ง
ครับ
ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้เป็นน้ำตาลตัวมันไม่ใช่น้ำตาลแบบกลูโคสนะ
ครับ
ไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วที่สำคัญทำไมรู้ไหม
อืม
มันช่วยป้องกันฟันผุอ่าปกติน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เกิดฟันผุใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนี้ให้ความหวานโดยที่ป้องกันด้วยนะไม่ทำให้เกิดฟันผุแล้วยังป้องกันอีก
อุ๊ย ถ้างั้นต้องเคี้ยวสิเนี่ย อ่า เออ
ลดการเกิดหินปูนได้แล้วก็ลดสภาวะความเป็นกรดในช่องปากได้
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเคี้ยวมากๆปุ๊บกล้ามเนื้อจะใหญ่หน้าจะกว้าง
เออกล้ามเนื้อใหญ่อีก ใช่นะแล้วก็ทำให้ร่างกายเรารู้สึกอิ่มได้นะครับตัวนี้เนี่ยมีแคลอรี่เหมือนกันนะครับน้อยกว่าน้ำตาล
อืม ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้พลังงานน้อยมาก สองจุดสี่ แคลอรี่ต่อกรัมยังมีแคลอรี่อยู่นะครับนะมีค่า glycemic index เท่ากับ เจ็ด ก็คือต่ำมากนะครับนะซึ่งกระตุ้นอินซูลินได้น้อยมากไม่มีผลต่ออินซูลินมีแคลอรี่น้อยๆนะครับนะร่างกายเราสามารถสร้างไซริทอลได้เองด้วยนะครับวันละ สิบห้า กรัมจากแหล่งอาหารอื่นๆนะครับดังนั้นก็สามารถสร้างอันนี้ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม
อืม
น้ำตาลแฝง
รู้เลย
น้ำตาลแฝงพวกนี้หมายความว่าไม่บอกว่าฉันเป็นน้ำตาลแต่แฝงมาในอาหารอื่นๆเราพบว่าใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของซอสมะเขือเทศคือน้ำตาล อ่าซอสมะเขือเทศนึกว่าจะเป็นมะเขือเทศ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะเหรอ
เป็นน้ำตาลใช่นะครับนะไส้กรอกเบคอนแฮมขนมปังเบเกอรี่นี่น้ำตาลทั้งนั้นเลยนะน้ำสลัดนะจะกินแบบสลัดผักแต่น้ำสลัดที่เราเลือกใช้เนี่ยนะ
อ่ะ ปนมา
เออบางทีเป็นไขมันที่ไม่เกิดประโยชน์
แล้วบางทีเราไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรด้วยนะ
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับแล้วน้ำตาลเนี่ยเขาจะเป็นเคล็ดลับอันหนึ่งในการใส่ในเนื้อที่ทำแฮมเบอร์เกอร์
อืม
เพราะว่าโครงสร้างของน้ำตาลจะทำให้เนื้อที่ทำแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยไม่เหี่ยวตึงสดใสเต่งตึง
นุ่ม
เออแล้วรสชาติดีนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะปนเปื้อนมาเนี่ยอย่างที่เราไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะครับซึ่งน้ำตาลพวกนี้เนี่ยมักจะดูดซึมได้ไม่ค่อยดีในลำไส้ทำให้มัน
อืม ครับ
เกิดการขับถ่ายออกมาก็จะเกิดทำให้ท้องเสียได้นะในบางรายนะครับนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์หลายคนเนี่ยกินแอลกอฮอล์กินเบียร์นะ
อืม เลี่ยงซะ
อ้วนนะครับ
ลดซะ
ใช่เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้ตัวนะ
ใช่ไหมฮะก็คือ ครับ
ว่าเป็นน้ำตาลอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง
เนี่ยไอสิ่งที่มามันคือมันแฝงไอไอสิ่งที่รู้ง่ายๆคือจับต้องได้รู้มันคืออะไรเนี่ยยังพอว่าแต่ไอแฝงนี่น่ากลัวนะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ต้องงดละเลิกหรือว่าหลีกเลี่ยงให้ลดปริมาณลงมาจะดีที่สุดครับในเมื่อเราฟังในเรื่องราวของ aging ไปแล้วนะครับจะได้เข้า loop ได้อย่างชัดเจนครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับไปช่วงหน้าเราจะมาดูในเรื่องราวของไขมันที่สะสมนอกเส้นเลือดประเด็นนี้น่ากลัวและเบื่อจังเลยใส่เสื้อกันลำบากอะไรก็แย่
อืม ใช่
เบื่อจังจะทำไงดีไปเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาพบช่วงหน้าครับ